อันนี้เป็นรายการใหม่ของช่องเรา
ครับ
อยากทำมานานละ เออ อยู่กับออง
<chuckles> เออ
ก็คือพอดแคสต์เป็นพอดแคสต์ที่มันมันเป็น topic อะที่ให้เราทุกคนที่มาฟังพอดแคสต์นี้มันจะแบบว่า มาร่วม discuss กันมาร่วมถกเถียงกันถึงประเด็นประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวกับยังอยู่ในหมวดความเป็นสยองขวัญอยู่นะ
อา ลี้ลับลี้ลับ
เออแต่จะไม่ใช่แบบว่าเออกระสือมีจริงไหมอะไรเงี้ยมันจะไม่มันไม่ใช่พอดแคสต์แบบนั้นอะเออแต่หมายถึงว่าเออเอาแบบ
อาๆๆ อาๆ ๆ ๆ
topic คร่าวๆนะที่แบบนึกออกนะอ่าอย่างเช่นทำไมนึกถึงนางรำหรือดนตรีไทยเนี่ยมันไปทางฝั่งแบบผีหมดเลยทำไมเราโดนหล่อหลอมแบบนั้นทำไมทำให้ดนตรีไทยมันไม่
อืม
worldwide มันมีแต่ความน่ากลัวอะไรเงี้ยเออเหมือนแบบมาร่วมถกประเด็นกันหรือว่าหรือว่าอย่าง
อืม อาๆ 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 อืม
topic ในตอนเนี้ย อี พี หนึ่งเนี่ยที่เรากำลังคุยกันนะคือเราสามารถคิดธีมงานศพเองได้ปะวะแบบแม่งเป็นงานของเราอะ แล้วเราจะทำยังไงเราจะสื่อสารบอกคนที่ยังอยู่ยังไงอะไรวะนั้นหรือว่าจะวางแผนยังไงว่าธีมงานศพเราแม่งอยากเปิดเพลงแบบนี้อยากแบบให้คนใส่ชุดสีชมพูมางานเราโดยไม่ต้องใส่ชุดสีขาวดำให้มันหม่นอะ
อืม เออ ๆ ๆ ๆ
เออกูกูอยากอยากมาคุย discuss กันเรื่องนี้เว้ยก็เลยแบบตั้งพอดแคสต์นี้ขึ้นมาให้ทุกคนอะมาร่วมคุยกันแล้วก็กูเชื่อว่ากลุ่มกลุ่มคนฟังในช่องเราอะจะมีหลาย
อืม อือฮึ
gen อายุมาก
อืม
เราจะได้แนวโน้มของความคิดเห็นของพี่ๆที่อายุแบบสี่สิบ ห้าสิบว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกับวัยเราแล้วก็วัยน้องๆ gen มัธยมมหาลัยอะไรเงี้ยมาร่วม discuss มากองกันใน
อืม
comment เออแล้วเราก็จะมากองอีกทีหนึ่งเออเขาบอกว่ามันคือการถกเถียงนะไม่ใช่การ
อืม อืม
ไม่ใช่การบอกว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้จะดีกว่า
อาใช่
เนาะเออมันมันไม่มีสิ่งไหนดีกว่า เพราะฉะนั้นประเด็นในวันนี้คือเริ่มต้นน่ะคือกูไปมันมันจริงๆมันติดมันตั้งนานนะเว้ยประเด็นเนี้ยกูอ่ะมึงรู้ใช่ไหมว่ามีเว็บสัมภเวศิลป์
อืม
เอส พี ดับเบิลยู เอส ดอท มี
อืม
เออ
อืม
ซึ่งจุดประสงค์แรกอ่ะกูอยากให้เกิดแคมเปญแคมเปญหนึ่งเว้ย ว่าอยากจะให้คนอ่ะมากูอยากจะสร้างหน้าเว็บว่าหน้าเว็บหนึ่งมา
อืม
เป็นกระดาษกระดาษแผ่นหนึ่งนึกโครงสร้างของดีไซน์นะแล้วให้เขียนว่า
อืม อา
ถ้าเราตายไปอ่ะเราอยากจะฝากฝังของคนที่ยังอยู่ว่าจะให้จัดงานศพของเรายังไงเว้ยกูก็จะมีแบบอาเพลงที่อยากให้เปิดสีเสื้อที่อยากให้ใส่คิดแบบธีมงานศพเหมือนครอบเออเหมือนคุมงานศพไว้อะไรประมาณนี้เพราะว่า
อืม Theme เออ
กูเชื่อว่าอีสิ่งพวกเนี้ยคนที่ยังอยู่จะรู้ได้คือมึงก็ต้องบอกก่อนที่มึงจะตาย
ต้อง ต้องบอกใครสักคนหนึ่งอะ ถูกไหมล่ะ?
ใช่ก็ถ้ามึงไม่บอกก่อนตายแล้วมึงตายไปแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่ามึงต้องการอะไรอ่ะ
อืม เขาจะจัดยังไง อา
เออกูก็เลยอยากเกิดแคมเปญขึ้นมาในเว็บเว้ยว่าจะให้แบบไปให้กรอกในนั้นแล้ว generate มาเป็นภาพ
เออ
JPEG ขนาด เอ สี่ แล้วให้ปริ้น <laughs> เออเก็บไว้เป็นพินัยกรรมหรือเหี้ยสักอย่างที่แบบว่า
<laughs> เออ เออ พินัยกรรมเออใช่
พอกูตายแล้วมาเปิดดูนะแม่อะไรวันเนี้ย
ๆ
เออว่ากูอยากได้อะไรเออประมาณนั้นอ่ะอยากเกิดแคมเปญนี้ขึ้นมาแต่ว่ามันก็ยังแบบเหี้ยมันสมควรหรือเปล่าวะไอการที่เราทำอะไรแบบเนี้ยมันจะมันจะไปเข้าแก๊ปที่แบบว่าแช่งตัวเองให้ตายแล้วพ่อแม่บางทีเขาอาจจะแบบไม่เห็นด้วยแบบเฮ้ยทำไมแบบไปบอกตัวเองตายแบบนั้นอ่ะ
อืมอืม อืม ได้เตรียมตัวเสียขนาดนั้นแล้ว
เออยังไม่ตายเลยไปแช่งตัวเองให้ตายเหรอถ้าทำแคมเปญนี้ขึ้นมาอะไรวันเนี้ยมันก็ติดเรื่องของความเชื่ออยู่เนาะแต่แม่งก็วนลูปกลับมาที่อะไรนะถ้ามึงไม่บอกตอนมึงก่อนมึงตายแล้วเขาจะรู้ได้ไงวะ
อืม อืม เออถ้ามีความต้องการอะ ถูกเปล่าล่ะถ้ามีความต้องการไม่ได้บอก
เออ
เขาก็ไม่รู้ เขาก็จะจัดแบบคลาสสิก เบสิก ถูกไหม
ใช่ก็จะตามธรรมเนียมแบบขาวดำมีธูปเปิดเพลงแบบเศร้าๆ
อา อืม ตาม ตามศาสนา
เออ ก็เลยแบบอยากจะบอกตายอยากจะบอกก่อนตายอย่างเงี้ยทีนี้เดี๋ยวเรามาคิดก่อนไหมว่ามันสมควรที่จะทำแบบนี้หรือเปล่าวะหรือว่าเราควรตามธรรมเนียมความเป็นพุทธแบบเนี้ย
ความเชื่อนั้นๆอืม อืม
ในเมื่อมันเป็นงานของเราเองอ่ะ
อืม
มึงมึงคิดว่าไง
ถ้าเป็นงานของเราเอง อันเนี้ยกูรู้สึกส่วนตัว ก็คือใน Gen เราอะ กูว่าความที่เราจะนึกถึงว่ามันจะต้องตามกำหนดแบบนี้เป๊ะ ๆ อะ
เออเออ
มันค่อนข้างจะน้อยลงเนาะ รวมถึงเรื่องที่เราคุยกัน ก็คือ อ่า อะไรนะ การที่เราคิดธีมงานศพ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นการแช่งตัวเอง
อ่าฮะ
กูว่าใน ใน ใน Gen Gen เราเท่าที่สังเกตก็จะแบบไม่ค่อยได้ซีเรียสกันว่าแบบอะไรแบบนี้สักเท่าไรแล้ว ว่ามันเป็นลางนะ อะไรแบบเนี้ยขนาดแบบ
เอาเงี้ยมึงมึงมึงคิดว่าเป็นลางไหมเอาเอามึงก่อน
ส่วนตัวกูเหรอ กูว่าไม่นะ ไม่ได้เป็นลาง
เออกูกูก็คิดงั้นนะ
ไม่ได้เป็นลาง อืม
ไม่ได้เป็นการแช่งตัวเองอะ
เพราะว่า เพราะว่าเรา มันเหมือนกับว่า เกิดแก่เจ็บตายอะ มัน
อ่าฮะ
เราไม่รู้ เราไม่รู้เลย ถูกไหมล่ะ
เออ
เราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะเป็นอะไรไปขึ้นมาเนาะ เพราะในเพราะฉะนั้นน่ะเรารู้สึกว่าการที่เราคิดว่า
อ่า
เออ ถ้าสมมุติอยู่ ๆ เราจะเป็นอะไรไปขึ้นมาจริง ๆ เงี้ย มัน บรรยากาศมันจะเป็นยังไงวะ
ฝากฝังไว้ก่อน
เออ เราอยากให้บรรยากาศ
มันมันก็เหมือนกับเขียนพินัยกรรมมาว่ากูตายกูจะยกอันนี้ให้คนนู้นคนนู้นอ่ะ
ถูกไหม
เออมันว่าน่าจะเหมือนกันนะ
มันเหมือนคิดเขียนพินัยกรรมเปล่า
น่าจะเหมือนกันนะ
เออ
ก็ไม่ได้เป็นการแช่งเลย
ว่าบรรยากาศมันจะ อืม ไม่ได้เป็นการแช่ง
อ่ะทีนี้มันมันจะมีมันจะมีเรื่องของนี่ไป
แต่ว่า อืม
อ่าเหมือนเคยอ่านมาว่าถ้าคุณไม่จัดงานศพตามพุทธนิยมที่แบบว่าเขาเขาจะจัดกันนะ
อือๆ
วิญญาณของคุณก็จะแบบไม่ถูกสวดส่งไปสู่สุคติตามที่มันควรจะเป็นหรือว่าไม่ได้ไปเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อา อา
เออมันจะมีเรื่องนี้หรือเปล่า อันอันนี้สมมติว่าสมมติว่าทางฝั่งพ่อแม่เชื่อแบบนี้ว่าถ้ามันไม่ตามธรรมเนียมอ่ะวิญญาณลูกของเขาก็จะไม่ไปผุดไปเกิดตามแบบปกติ แต่ว่าในทางฝั่งของเราเราจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของงานเราธีมเราเป็นครั้งสุดท้ายที่แบบเป็นภาพลักษณ์สุดท้ายก่อนที่เราจะจากไปให้คนอื่นรับรู้ว่าเรามีความสุขนะอะไรประมาณเนี้ย
อืม อา อาๆ
เออมัน
ๆ ๆใช่
ถ้าเราตายไปแล้วอ่ะพ่อแม่ควรตามธรรมเนียมหรือว่าควรตามใจลูกวะสมมติว่าเราฝากฝังไว้เงี้ย
ถ้าเราฝากฝังไว้เหรอ จริง ๆ ถ้ามันถึงขั้นฝากฝังไว้นะ เพราะว่าส่วนหนึ่งถ้าเป็นครั้งสุดท้ายก็ควรจะตามใจลูกนะ
เออ
สำหรับเราอะ สำหรับ อันนี้สำหรับตัวกูเองนะ เออ รู้สึกแบบนั้น
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นเรื่องของคนที่ยังอยู่อะ และเขา
เออใช่ความสบายใจของคนที่ยังอยู่อ่ะ
ตัวเขาอะ รู้สึกสบายใจของเขา ใช่ มันคือความรู้สึกสบายใจของคนที่ยังอยู่ แต่คนที่ไปแล้วอะ เราไม่รู้เนาะโลกหลังความตายมันเป็นยังไง เราไม่รู้ มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่มันมืดไปเลย
ใช่
แล้วเราไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลย คือมัน มันหายไปแล้วอะ
เออเออ
อาจจะไม่รู้อะไรเลยก็ได้อาจจะไม่ได้เป็นวิญญาณก็ได้
เออเออนั่นแหละนั่นแหละประเด็น ใช่
ถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะคนที่ยังอยู่อะ
อาจจะไม่มีการเกิดใหม่อีกแล้วก็ได้อะไรเงี้ย
เออ ซ ซึ่งเราไม่รู้ ไม่มีใครรู้เว้ย มีแต่เขาว่ากันว่ามาว่ามันจะเป็นอย่างงู้นอย่างงี้ ถูกไหม
อ่าอ่าถ้าถ้าไม่ตามธรรมเนียมว่าจะวิญญาณก็อยู่บนโลกนี้ไม่ผุดไปเกิดอะไรเงี้ย
เออ อา อา
มันต้องมีการสวดส่งพิธีหรือเอางี้ไหม
อะไรทำนองนั้น อืมอืม
แบ่งเป็นวัน
วัน คือวันแรก เงี้ยเหรอ คืนแรก
<laughs> อ่ะ คืนแรกขาวดำอ่ะ
อา เอาคลาสสิกก่อนเลย
เอออ่ะคืนต่อมาอ่ะตามธีมลูก
อา
<laughs> อะไรอย่างงี้ได้ป่าวะ เฮ้ยก็ก็น่าดีนะก็ไฮบริดดีนะ
ก็ เออ ก็ไฮบริดนะถือว่า
hybrid event
ฉัน ฉันที่ ที่แบบไปแล้ว ฉันขอแบบครึ่งหนึ่ง
เออเออเออ
พ่อพ่อแม่ที่ยังอยู่ แล้วเรา หรือว่าญาติพี่น้องที่ยังอยู่ แล้วรู้สึกว่าต้องทำแบบนี้สิ มัน มันถึงจะแบบว่า เขาจะเชื่อว่าแบบว่าเราจะไปได้สงบ สงบ ก็เอาอีกครึ่งหนึ่งไป
เออเออ เออกูว่านี่แก้ปัญหาได้ดีนะเอาว่าอ่ะวันสุดท้ายก็คือตามธีมลูกเออขอ add-on บวกมาอีกหนึ่งวันปิดงานแบบตามตามใจลูกอ่ะปิดงานแบบสีชมพูอะไรประมาณเนี้ย
เออแบบ อา เออ อืม เออปิด ใช่ ๆ ปิดงานคือแบบขอคืนเคงได้ไหม ขอแบบคืนสุดท้ายแล้วแบบไม่ต้องเศร้ากันแล้ว
เออไม่ต้องเศร้ากันแล้ว
ไปเราเริ่มต้นกันต่อ เราไปกันต่อชีวิตเรา
ใช่
เราสนุกกันตรงนี้ แล้วก็ นิ จากกันด้วยรอยยิ้มอะ อาจจะมีน้ำตากันบ้าง
เออแต่ก่อนหน้านี้คือก็ก็ตามพิธีกรรมนะตามพิธีกรรมไปเลย
แต่ว่าเราจากกันด้วยรอยยิ้มเออ ใช่ ๆ ตามพิธีกรรมไปเลย
เออเออว่ะเฮียพอพอได้คุยแล้วมันเจอทางออกว่ะ
แต่คือ เออจริง
น่าจะดีนะ
ๆเพราะว่ามันเป็นวันสุดท้าย ใช่ไหม ภาพจำสุดท้ายในวันที่เราสมมุติว่าเรามาสวดวันสุดท้าย อย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือน
ใช่
after party เปล่าวะ เอ๊ะ ใช่เปล่าวะ
เออเออ after party ข้าวต้ม
<chuckles> เออ หรือ อ่า after party ข้าวต้ม อย่างเงี้ย ก็แบบ
เออ
เราก็แบบ ไป เรานั่งตรงนี้กัน เราโอเคแล้ว แล้วเรา ไป แยกย้ายไปใช้ชีวิตกันต่อ เราจดจำในสิ่งดี ๆ แล้วก็วันเนี้ยที่มาเจอกันวันสุดท้าย อย่างเงี้ย ก็
อ่าตามธีม
ก็ทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อ ส่วน ส่วนเราก็ไปในทางของเราแล้ว คุณก็ไปทางของคุณแล้ว
ใช่
จดจำกันไว้แบบนี้
เออ
ก็เป็น อาจจะเป็นภาพที่สวยงามนะ
อ่าฮะ
เออใช่
ดีตอบโจทย์ทั้งสองฝ่าย
ดีไหม ตอบโจทย์ไหม คิดว่าไงอะ
เออ
Comment เขาจะว่าไงกันบ้าง
เมื่อกี้เราแก้ปัญหาเรื่องของการทับลายกับสิ่งที่ต้องการของคนตายแล้วใช่ไหม
อืม
เป็นต่อมาคือเราเราก็ควรจะบอกก่อนตาย
ถูก
อันนี้คือ
เราก็ควรบอกก่อนตาย
ควรควรทำไงวะ <laughs> ควรควร
เออ <tsk> มันใช้คำว่าควรได้ไหมวะเขียนในกระดาษ
เขียนลงในกระดาษเหรอ มันมันจะแปลกว่าวะจู่ๆมึงไปยื่นธีมงานศพของของหนูนะแม่อันนี้ถ้าหนูตายไปเนี่ยทำแบบนี้นะ
ไม่ มันอาจจะเป็นพินัยกรรมหรือเปล่า
มันก็ต้องเขียนยังไงให้ให้เขาไม่ตกใจแบบมึงมึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ยมันดูแปลกมากนะเว้ย
อาจจะเป็นนี่แบบ อาจจะเหมือนบรรยากาศแบบว่าในละครหรือเปล่าว่าแบบเดี๋ยวมันจะมีเอกสารอยู่ในตู้ อย่างเงี้ย ก็ถ้าในวันที่แบบเป็นอะไรไปมาก็เปิด
แปลกจัด
เปิดอ่านเอาแล้วกัน
<laughs> มันดูแบบ
อะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะ เออเหมือนในละครอย่างงี้เปล่า
กำลังนั่งแม่แม่กำลังนั่งดูละครอยู่ใช่ไหมเออ
เออ
มาบอกแบบเนี้ยแบบเออถ้าหนูตายไปเนี่ยไปเปิดตู้ตรงนู้นนะรหัสนี้รหัสนี้เปิดมันออกมาเหมือนนะนะปรีดีพนมยงค์
แม่ เออ โอ้โฮอ๋อ
<laughs> เปิดในปีนู้นปีนู้นอะไรเงี้ยมันจะ
เออ
จะจะแปลกวะ
เออ แปลก ๆ ว่ะ
แต่ว่า
อือ อืม
เราไม่รู้เราจะตายวันไหนนะเว้ย
อืม
แม่งก็ควรจะรีบทำนะเว้ยแบบ
ก็ทำไว้ ถ้าสมมุติมีความปรารถนา
มึงไม่รู้ว่ามึงพรุ่งนี้แบบอ่ะกูมันไม่ได้แช่งตัวเองนะพรุ่งนี้กูอาจจะตายอะไรเงี้ยกูก็ควรต้องทำวันนี้
อา อา
คือถ้าพรุ่งนี้กูตายคือไม่มีทางรู้นะกูอยากได้ธีมอะไรอ่ะ
อืม อา ใช่
เออนั่นก็เป็นเรื่องที่ควรรีบทำนะเว้ย
มถ้ากูรู้สึกว่าถ้าตัวใจเราอะ
<laughs> พูดไปพูดมา
สมมุติตัวเราอะมีความปรารถนา จริง ๆการที่เราเขียนเอาไว้เลยเนาะ
อ่า
เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะยังไง อาจจะแบบกลางคืนนี้นอนไปปุ๊บ ตื่นมากูไม่ได้ กูแม่งกลายเป็นสีดำไปแล้วอะ เราหลับแล้วไปเลยอะ
อ่า
เออ จริง ๆ ถ้า ถ้าใจเรามีความปรารถนา เราก็รู้สึกว่าการที่เขียนเอาไว้ อาจจะวางไว้เป็นไดอะรีสักเล่มหนึ่งอะ
อ่าอ่าอ่า
อา อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นการที่ ทิ้งเอาไว้อาจจะได้ปลดในสิ่งที่เราปรารถนาหนึ่งชิ้นออกไปถูกปะอาจจะไม่ต้องกลับมาคิดมันอีก
อ๋อเขียนในไดอารี่ใช่ไหมอ้าวแล้ว
อ่าถูกไหม
แล้วถ้าเกิดเราตายไปแล้วเขาไม่อ่านไดอารี่อ่ะ
ว้าว้ายตายแล้ว
แบบแบบเอาไอ้มันเป็นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนตายอะไรเงี้ยก็เก็บ เก็บไว้ที่ลิ้นชักไม่ได้อ่าน
อ๋อ
<laughs> หรือว่าหรือควรเขียนหน้าเล่มที่เขียนหน้าเล่มยังไงวะ
เออ นี่นี่นี่ มีอีกวิธีอีกวิธีคือไดอารี่อันเนี้ยอันนี้คือประสบการณ์ตรงก็คือตากูเขาก็จะมีเป็นเหมือนชีวประวัติอ่ะเขาก็จะเขียนเป็นหนังสือจำได้เลยตอนนั้นกูพิมพ์
อ่า
พิมพ์พิมพ์แล้วเขาก็แจกในงานเราอาจจะบอกอย่างนี้ก็ได้ว่าเนี่ยบอกว่าเนี่ยไดอารี่อันเนี้ยถ้างานศพเราพิมพ์แจกเลยก็ได้นะอย่างนี้เหรอ
หมายถึงว่าเขียนก่อนตายเป็นไดอารี่ที่ทุกคนสามารถอ่านได้ถ้าเกิดว่ากูตายไปแล้วเงี้ยนะ
ได้ไหม เออ ทรงทรง
อ๋อไปบอกแม่ว่าเออไดอารี่นี้ถ้าเกิดว่าผมตายไปแล้วเนี่ยสามารถเปิดอ่านได้นะ มัน
เออ
แปลกๆวะ
สุด
ก็แต่แต่แต่กูมี
สุดท้าย
solution หนึ่ง
อ่ะยังไงสิ
คือ ฝากฝังเพื่อนไว้
เออว่ะ
กูว่าอันนี้จะไม่แปลกบอกเพื่อนไว้
อืมถ้ากับเพื่อนอะ
อ่ะสมมติว่ากูบอกมึงกูกูคิดธีมกูทำเป็น
อืม อืม
paper ละแจกในงานนะ
อืม
อ่ะเป็น paper บอกให้มึงบอกว่าถ้ากูตายไปเนี่ยเอา
อืม
paper ได้ไปให้แม่กูด้วย
เอออ่ะอันเนี้ยอาจจะเข้าใจ
เอออย่างนี้ work นะแล้วมึงก็ไปยื่นบอกเออเนี่ยเออไอเนี้ยมันฝากไว้นะแม่ก่อนที่มันตายมันมันบอกแบบนี้ไว้อะไรเงี้ยอ่ะแม่ลองอ่านดู
อืม
อะไรวะเนี่ยดีปะไม่แปลกด้วยคือพ่อแม่ก็เพิ่งรู้ตอนกูตายไปแล้ว
อืม อันนี้ อ่ะถ้าถ้าทางหลักฐานเนี่ยอาจจะมีกำกับลายเซ็นไว้นิดนึงว่าแบบ
เออใช่ก็ก็เขียนไว้เลย
เนสเออ อะไรอย่างเงี้ยกำกับลายเซ็นว่าเนี่ยเอออันนี้ได้ได้การแบบว่าไอ้นั่นจริงๆนะดูเป็นเอกสารเนาะ
รบ รบกวนเปิด playlist ที่ลิงก์นี้ได้จัดเตรียม playlist เอาไว้แล้วไอ้เหี้ย
เออ อ๋อเหรอทำไปแล้วเหรอ playlist อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออชื่อ playlist ผมกำลังสนุกกับโลกหน้าอยู่ไอ้เหี้ยแล้วก็เป็นเพลงที่กูชอบไอ้สัตว์
เออ เออ เออแล้วเปิดวนทั้งวันนะเปิดวนทุกงานสมมุติว่าสวดกันสิบวันยี่สิบวันเนี่ยก็เปิดกันไป
เออ โอ้ยแล้ว playlist กูสเปซสปามากเลยเหี้ยแนวเพลงไอ้สัตว์
วนๆไป อ้าวอ้าว
ไอ้เหี้ย
มันก็ต้องวาไรตี้เปล่าอาจจะมีสนุกบ้างเศร้าบ้างใช่ไหมเออมีความหวังบ้างมันก็เป็นสีสันในงานหรือเปล่าเออ
เออ เออ เออสู่คือให้ให้เพื่อนฝากเพื่อนน่าจะดีว่ะ
ทำให้คนนึก ก็อาจจะเข้าใจกันมากกว่าฝากเพื่อนอาจจะฝากแฟน
อ่าใครสักคนนะที่ที่สนิท
ได้วะ อ่ะสมมุติว่าถ้าถ้าสมมติแฟนเราและเราปรารถนาเช่นเดียวกันก็เขียนและแลกกันไว้
เอออ่ะเขียนเทรดกันเขียนแลกกันไว้อ่ะแล้วแล้วถ้าตายคู่อ่ะ
เออ เออ ว้ายตายแล้วก็ฝากเพื่อนไว้อีกคนก็ได้อะ
ไอ้สัตว์ แบบไปพร้อมกันเนี้ยไปบนรถพร้อมกันอะไรเงี้ยอ่ะก็ไม่มีใครฝากใช่ไหมเออ
เออ อ๋อเออว่ะ อืมฝากไว้หลายที่เหรอ
กูกูว่าไว้ที่เพื่อนอะได้เว้ย ไว้ที่เพื่อนหน้าอาจจะไว้ในกลุ่มไลน์ก็ได้อ่ะเพื่อนสนิทกลุ่มไลน์เอาไว้
เออ เออว่ะ
แต่มันมีแต่กูว่านะถึงถึงจะมีวิธีทางแก้ปัญหาเรื่องของความเขินในการบอกพ่อแม่
ไฟล์ พี ดี เอฟอ่ะ อืม
ปัญหาอย่างคือเขินตัวเองเว้ยมึงว่าไหม
ยังไง
แบบสมมติว่าอ่ะสมมติว่ามึงกำลังจะเริ่มเขียนเรื่องเนี้ยมึงจะมึงจะขึ้นประโยคแบบ
ยังไง ครับ
ไอ้เหี้ยกูจะขึ้นประโยคยังไงวะกูจะบอกตัวเองยังไงเหมือนเหมือนเขินตัวเองเข้าใจปะ
อืม
เออว่าไอ้เหี้ยสิ่งที่กูควรทำจริงๆเหรอวะเนี่ยอะไรเงี้ย
ก็ อ่าา
เออมันจะเริ่มต้นประโยค paper ไงอะ
อันเรื่องราวเนี้ยเป็นเรื่องราวที่ทั้งหมดตอนเราอายุเท่านี้ ๆ ในวันที่นี้
เออ
เวลานี้เรารู้สึกว่า อ่า อารัมภบทก่อน เราก็แบบว่า
อ่า
เกริ่นนำอารัมภบทว่า เรารู้สึกว่าชีวิตของคนเราเนี่ยแม่งไม่แน่นอนเนาะ
ไม่
ทีเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งอะ
ไอ้สัส
เรา เรา เราเป็นอะไรไปขึ้นมาเนี่ย
เออเออ
เรารู้สึกว่าเราอยากจะฝากสิ่งหนึ่งไว้บนโลกนี้ แล้วก็ความทรงจำของเพื่อน ๆ นี่เป็นไง โอ้โฮ
อ่าอยากให้เพื่อนๆจำเป็นสิ่งที่เราสนุกตอนที่เรากำลังสนุกอยู่โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเศร้าใช่ไหม
เป็นไง ใช่ อา
รบกวนจัดงานศพในธีมอ่ะสมมติชอบมาเวลรบกวนทุกคนคอสเพย์ตัวละคร
นี้ เออ เป็น Marvel
<laughs> ไอ้เหี้ยคือสุดท้ายเออ
เออ
อ่ะตัวอะไรก็ได้ในมาเวลสไปเดอร์แมนหรือไอรอนแมน
เออ อืม อืม
ก็ได้รบกวนเปิด
มาเลย
playlist นี้อ่ะอ่าคอสธีมมาเวลนะแต่ว่า playlist ที่
อืม
list มาคือเลดิสลา <laughs> รบกวนรบกวนเปิดเพลงเลดิสลา
เออ
playlist ไอ้เหี้ย
เออ มันโคตร โคตรแบบว่า โคตรฟุ้งนะ แต่ว่า
ไอ้สัตว์คนมางานแล้วงง
แต่ว่า เฮ้ย แต่สิ่งหนึ่งมันเป็นงานศพที่น่าจดจำมากนะเว้ย เข้าใจใช่ไหม
เออ
มันเหมือนแบบมาสร้างตำนานไว้สักสักชิ้นหนึ่ง
เออใช่ใช่ เหมือนเหมือนตลกนะแต่ว่าจำชิบหายเลยอ่ะ
ใช่ไหม จำเว้ย เข้าใจว่าถ้ามัน
ใช่
ถ้าคนที่มาแน่นอนว่าต้องเป็นคนที่มีความทรงจำดีกับเราถูกเปล่า เขาเขา
เออ
เขาจำเรา เขาจำเราได้ แล้วเขารู้สึกว่าเราสำคัญในระดับหนึ่งที่ถึงขั้นจะแบบมาเผาผีกันอะ นึกออกใช่ไหม
เออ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 
เออ แสดงว่าเขาก็ต้องจดจำบรรยากาศ ถ้าเราแบบใส่ gimmick ตรงนี้เข้าไปอะ
เออ
บรรยากาศเขาทำให้เขารู้สึกว่า เชี่ย เออ แบบสมมุติว่าแก่ตัวไปแล้ว อย่างเงี้ย ตาเคยไปงานศพเพื่อนตาคนหนึ่งโอ้โฮบรรยากาศ
คอสเพย์เป็นมาเวลไอ้เหี้ยบางคนอาจจะคอสเพย์เป็นเป็นทอร่างอ้วนมาเงี้ย
เออ เออ ตอนนั้นตา
ถอดเสื้อมาเลยถือค้อน
คอสเป็นเออ เป็นคอส คอสเพลย์เป็น Thor มาเลยเอออย่างเงี้ย
เออ เออทุกคนแม่งจะมีความสุขนะในงานศพเราไอ้เหี้ย
ใช่ จำ แล้วก็รอยยิ้ม
เออ
เพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละคนน่ะจะมีสไตล์ อาจจะแค่ อะ ถ้า Playlist เพลง ถ้าเพื่อนกันสนิทกันมาก ๆ จะรู้ว่าเปิดเพลงนี้ มึง มันจะเปิดเพลงประมาณนี้
อ่าใช่ใช่
สไตล์นี้ จะรู้เลยบางคนแม่งเปิด อี ดี เอ็ม ทั้งงานหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออเออเออ
เออ แสงสีเลยวิบวับ สนุก อืม อย่างเงี้ย
เออเออหนุกดีว่ะ
เปล่า แล้วแบบอาหาร อย่างเงี้ย สมมุติอาหาร ใช่ไหม ไม่เอาข้าวต้มได้ไหม ชอบกินแบบหมูปลาร้า
เออทำไมต้องข้าวต้มวะเออ
อะ มันอาจจะแบบคลีนที่สุด เบาท้องที่สุดหรือเปล่า กินแบบช่วงค่ำ อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวเปล่าวะ ได้ไหม?
ไม่รู้ว่าเออเดี๋ยวไปถามต่อมันต้องข้าวต้มมาอ่ะแต่เราเราสามารถเซตอาหารได้เองแล้วกันนะ
เออ อะ สมมุติว่าชอบกินหมูปลาร้าตอนแบบหลัง หลังแบบเที่ยวเสร็จ อี ดี เอ็ม เงี้ย ก็อาจจะเป็นแบบคอนเซปต์หมูปลาร้า หนึ่ง มื้อ ได้ไหม?
เออจัดจัด Hell's Kitchen ได้ไหม
Hell's Kitchen อืม ในในงานตรงนั้นเหรอ
<laughs> เอาเอาเชฟเอียนมา
เหมือนเออแสดงมหรสพเหรอ?
เอออ่ะ Hell's Kitchen อยู่ตรงนู้นเราจะดูเชฟเอียนในการสั่งเชฟทั้งหมด
เออ เออ
<laughs> ในการในการผลิตออกมาอะไรเงี้ย
เออ อา ถ้าสมมุติว่าร่างเราเป็น
ไอ้
เป็น เป็นวิญญาณแล้ว สมมุตินะ สมมุติโลกความตายอันนั้น แล้วเรายังนั่งอยู่ตรงโลงอยู่
เออ
เดินอยู่ในงานแต่คนไม่เห็นอะเราก็คงแบบยืน
โอ้ยเยอะ
เออว่ะ เออเชี่ยขอบคุณว่ะ
เออไม่คงบันเทิงเลยอะ ลืมงานศพมึงหมดเลยเฮียดูดูเชฟเอียนเดียว
เออ อะ
อาจจะเป็นไปได้
แต่ก็รู้ไงว่ามางานใคร อะ ยังจำได้อยู่ว่า
เออแต่ก็จำแต่ก็ไม่น่าจะจำ
เออ แล้วก็จะ เชี่ยไปงานศพคนนี้มีเชฟเอียนมาด้วยเว้ย โอ้โฮ แม่งสนุกมาก
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย ฟุ้งไปเรื่อย
Hell Kitchen Hell
เออ Hell
เออเฮลจริง
เออ
อ่ะสรุปคือไอ้แค่มันควรเป็นเรื่องควรทำนะจริงๆมันก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แหละในการบอกว่าอยากจัดงานศพธีมอะไรใช่ไหมแต่ว่าถ้าอยากถูกเซตไว้อะก็ปัญหาทางแก้ของเราคือก็พิมพ์ไว้เป็น
นี่ไง อา ใช่ ใช่ๆๆอืม
paper แล้วก็ถ้าไม่อยากส่งให้พ่อแม่โดยตรงก็ส่งให้เพื่อนไว้เออหรืออาจจะ
อืม
backup ถ้าเกิดว่าไอ้เพื่อนคนนี้มันอาจจะไปก่อนเรา backup ไว้หลายคน
เออ เออว่ะ
เออ
เออ แบ็กอัป ไว้หลาย ๆ คนนะ
backup ไว้หลายคน
คนที่เราไว้วางใจ อืม
ใช่เพื่อที่แบบเออถ้าถ้าตายแบบก็ฝาก paper นี้ไปให้พ่อแม่นะเพื่อแบบเซตงานศพของเราอะไรมาเนี่ยก็ถ้าอยากเซตแบบนั้นก็ก็ควรจะทำมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าเขินหรือว่าเรื่องของความเชื่อแบบแช่งเราให้ตายไงเพราะว่าความตายเราก็ไม่ถูกกำหนดว่าเราจะพูดว่าตัวเองตายในอนาคต
ชี อาใช่ อืม
เออคือคนเรามันก็จะไปมันก็ไปได้หมดอะคิดว่างั้นนะ
ใช่ อืม
เออก็คิดให้มันเป็นเรื่องบันเทิงแล้วแต่ว่าบางคนถ้าเกิดว่าติดเรื่องของธรรมเนียมเรื่องของความเชื่ออะไรเงี้ยก็ถ้าสบายใจเรื่องของความเชื่อก็ทำไปตามความเชื่อดีกว่ามันก็ไม่ไม่ได้ผิด
อืม ใช่ก็ไม่ได้ผิดอยู่ดี
เออเอาเอาเอาที่สบายใจหรือว่าบางคนอาจตายไปแล้วไม่อยากรับรู้เลยแล้วคือก็
อืม
สนแค่คนที่ยังอยู่ก็ให้คนที่ยังอยู่เขาเป็นคนจัดงานว่าอยากได้อะไรเออถ้าเขาแบบคนที่ยังอยู่พอใจกับการจัดตามความเชื่อแล้วเขาแบบมีความสบายใจมากกว่าสำหรับคนที่ยังอยู่เงี้ยก็จัดตามความเชื่อไปเนาะ
อืม อืม
เออหรือไม่ก็ไฮบริดเหมือนที่เราคุยกันครึ่งครึ่ง
อา
เออก็ตามความเชื่อไปเลยแบบปกติเลยแล้ว
เออครึ่ง
add on มาเพิ่มวันหนึ่งให้แบบเป็นตามธีมเพื่อปิดท้ายเออเอออย่างเงี้ยน่าน่าจะน่าจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า
ๆอืม เออ เออ ก็แบบนี้ก็ได้ อา แต่ แต่ทีเนี้ย อันนี้เดี๋ยวนิดหนึ่ง ถ้ารู้สึกว่า
อ่า
เราลง detail ลงไปเนาะ ใน ในธีมอะ ถ้าสมมุติว่ามันต้องใช้ บัดเจต อะ อาจจะฝากบัญชีธนาคารไว้สักเล่มหนึ่งก็ยังดีนะ
อ่ะใช่ก็ฝากไว้
<chuckles>
<laughs> ไม่ได้ฝากธีมไว้แล้วแบบธีมแบบ luxury มาก
เออ เออโอ้โฮ เออ อยากได้แบบว่าอยากเอา Maroon ไฟว์มาเล่น
เออ อ่ะเป็นทุกข์พ่อแม่อีกอ่ะ
เอา Maroon ไฟว์ มาเล่นในงานของฉัน อย่างเงี้ย โอ้โฮ
เอออ่ะ
เตรียม บัดเจต ไว้ด้วยแล้วกันนะ
คำนวณค่าใช้จ่ายไว้
อา
เซตบัญชีไว้บัญชีที่สอง
ใช่ เฮ้ย
เออเอาฝากไปเลยสองแสนสามแสนจะจ้างใครมาจ้างเชฟเอียนมาหรือว่าอะไรมามาเล่นในงานศพอะไรเงี้ย
เออ บัญชีที่สอง เออเนี่ยก้อนนี้เอาไปบา บาลันซ์เองยกเว้นนะ
เออ
ถ้าถูกเอาไปใช้งานอย่างอื่นก็
<laughs> ล็อกไว้เลยไง
แต่เราอาจจะไม่รู้ตัวหรือเปล่า เออ ไม่รู้เหมือนกัน
บัญชีบัญชีตายมันจะมันจะมีฝากแบบฝากตายวะฝากแบบถอนไม่ได้จนกว่าเจ้าของบัญชีจะตายอย่างเงี้ยมีปะวะไม่มีมั้ง
ไม่มีนะไม่
แต่ว่าเออมึงมึงก็ถ้าถ้าจะทำจริงคือมึงต้องมีวินัยอะฝากแล้วคือฝังไว้เลย
โอ้โฮ แสดงว่าแหลงแรงกล้านะ
เออ
แรงกล้ามากเลยนะ
แบบเฮียมึงเออใช่มึงต้องห้ามใช้เงินก้อนนั้นเลยอะจนกว่ามึงจะตายอะ
สิ่งเนี้ย เออ
เป็นเงินเซตไว้เพื่อจัดธีมงานศพตัวเอง
เออ เออ
เออแม่งแม่งล้ำดีว่ะ
<chuckles> เออ ๆ
โอเค
ล้ำ ๆ
อ่ะประมาณนี้เราก็หา solution แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนมีอ่าแนวคิดดีๆหรือธีมอะไรที่อยากนำเสนอก็สามารถ Comment บอกได้ครับแล้วก็อะไรสมควรไม่สมควรคือผมว่าทุกคนนั้นมันน่าจะรู้อยู่แล้วนะ ว่าอะไรสมควรไม่สมควรก็คือมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่ล็อกไว้ว่าควรทำอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยก็ตามทุกคนมันเป็นงานทุกคนอะไรเงี้ยก็
ใช่คนน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ อืม
คิดให้มันซะว่าเป็นเรื่องปกติที่ยังไงทุกคนก็ต้องมีงานนี้ของตัวเองทุกคนเออใช้คำว่าทุกคนจริงๆเว้ยก็ต้องมีงานนี้ของตัวเองแต่ว่าอยาก
อืม ทุกคน
setting ไหมว่ามันจะเป็นธีมอะไรหรือว่าอยากไม่อยากให้พวกเขาเศร้ามันก็สามารถแบบเออทำเหมือนที่เราบอกได้แล้วก็มาคิด solution แก้ปัญหาด้วยกันแหละประมาณนี้โอเค
อืม ประมาณนี้
ส่วนพอดแคสต์เขาว่ากันว่าเราจะเจอกันในวันไหนอ๋อง พฤหัสนะ
เจอพฤหัสไป อืมพฤหัส
พฤหัสเออมามาแทนแล้ววันพฤหัสนะครับก็จะหาแล้ว topic อะไรมาพูดคุยกันแล้วก็ถ้าเกิดเป็น topic ที่เราสามารถแบบมาคุยกันได้แบบเนี้ยแบบแนวแนวบันเทิงบันเทิงแบบไม่ได้ซีเรียสมากเออก็สามารถ
อืม
comment บอกได้แล้วก็แนะนำ topic มาได้นะครับประมาณนั้น
ครับผม
โอเคครับเจอกันใหม่ในวันพฤหัสครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับ บ๊ายบายครับ
ครับ